วันนี้ อยู่ดีๆวิ่งได้ประมาณห้าโล กลับมาหมักหมูเฉยเลย อันนี้เรามาถึงเกหะแล้ว ดูดิ ยังไม่ถึงเจ็ดโมงเลย หกโมง ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ขาดแปดนาที เจ็ด เจ็ดโมงอ่ะ นี่ถ้าเราวิ่งต่อนี่ ประมาณเจ็ดโมงสิบนาทีเราเสร็จแล้ว อยู่ดีๆ เอ๊ะ วิ่งได้ห้าโลแล้ว เอ้ย ไปหมักหมูดีกว่า แต่มาถึงที่หมักหมูแล้ว เสียดายการวิ่งอ่ะ เมื่อเช้านี้เราท้องเสียไง เราเมื่อวานเรากินนมเยอะอ่ะ กินนม นมจืดเยอะอะ นมสดนมจืดอ่ะ เรากินหมดประมาณสองแก้วครึ่ง ขี้แตก แล้วก็ กินข้าวได้หน่อยเดียวเอง ทีนี้ เรานอนตื่นมา เรารู้ว่า เออ กูไม่มีแรงแน่นอน วิ่งได้ห้าโล กลับมาหมักหมูเฉยเลย มาถึงที่หมักหมู เอ๊ะ ทำไมกูไม่วิ่งต่อวะ แต่เมื่อเช้านี่ยอมรับเลยว่าโคตรเหนื่อยอ่ะ บาชิบหายเลย เวลาวิ่งนี่อยากจะหมักหมู แต่เวลามาถึงตอนหมักหมูนี่อยากจะกลับไปวิ่ง เอ๊ะ บาบาบอบอวะ แสดงว่ากฎของเรายังไม่แข็งแรงพอ เดี๋ยวต่อไปจะวิ่ง ถ้าไปนี่ต้องวิ่งสิบโลเท่านั้น ถ้าห้าโลเราจะไม่ยอมเราจะเสียดาย ย้ำนะ แต่ถ้า เรา เราวิ่งห้าโลแล้วกลับมาหมักหมู มาถึงที่หมักหมู เราเสียดายการวิ่ง เอ๊ะ มันยังไงวะ กฎ กฎของเรายังไม่แข็งพอ เดี๋ยว ถ่ายเป็นที่ระลึกไว้ นานๆมาหมักหมูที่ ต่อไปคงไม่ได้มาแล้วแหละช่วงเช้าอ่ะ เพราะว่า ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่เอาหมูเรานานแล้ว ทำไมจำเป็นจะไม่มา ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรชอบสับสนชอบผู้หญิงก็เหมือนกัน ชอบแม่ชอบแม่ไม้เสียดายสาวชอบสาว เสียดายแม่ไม้ วิ่งก็เหมือนกันวิ่งวิ่งอยากจะมาหมักหมู เวลามาถึงที่หมักหมูแล้วอยากจะวิ่งต่อบ้าบ้าบอบอวะเขาเรียกอะไรวะสับสน แค่นี้ละครับ เราถ่ายเป็นที่ระลึกไว้ เท่านั้นนะครับ วันนี้คลิปส่วนตัวนะครับไม่ได้ ให้ใครมาออกความคิดเห็นนะครับ อ่าครับนี่ โอเคหมักหมูดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียเวลา เดี๋ยวหมักเสร็จแล้วไปถึง บ้านนี่คนส่งไม่ไปส่งอยู่ดีอ่ะ สามสี่โมงเช้านู่นถึงจะไปโอเคแค่นี้แหละ จะไปซื้อผักให้แม่ด้วย ยังไม่ได้ซื้อผักให้แม่เลย